พุทธเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะ ถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ย การกระทำทางกายวาจาของเราดีหมดนะ ฝึกจิตเราอย่างเดียว แต่นี้ฝึกคนฝึกที่จิตทำยังไง ก็คือต้องทำจิตให้สงบ เพราะจิตเนี่ยมันชอบจะคิดเนี่ยนะ มนุษย์เราเนี่ย มันจะขาดการสำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอตากระทบรูปปุ๊บก็จะไปชอบ หูกระทบเสียงก็ชอบไม่ชอบ มันจะฟุ้งไปในอายตนะ พุทธเจ้าบอกสำรวมอินทรีย์ เหมือนเต่าปลดหัวแขนขาเข้ามาไว้ในกระดองฉันใด ภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดอง คืออารมณ์การภาวนาฉันนั้น มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้นะ นั้นเราต้องฝึกสำรวมอินทรีย์ และจะเป็นเหตุให้เรามีปัญญาด้วย เพราะผู้มีปัญญาเนี่ย พุทธเจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้ อกุศลในจิตละได้ด้วยการสำรวมอินทรีย์ กลับมาอยู่ที่กาย ให้เปรียบเหมือนกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตนะ เอาจิตมาอยู่ที่กายไว้นะ เวลาโยมจะวาดรูป จะเดินเหิน จะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะ ถ้าจิตมันเคลื่อนส่งออกไปเนี่ย <coughs> งานมันจะไม่ดี ต้องให้จิตมาอยู่ที่กายนะ เดินข้ามถนนถ้าใจลอยก็เรียบร้อย ขับรถใจลอยก็เรียบร้อย ใช่ไหม จิตต้องอยู่กับกาย ควบคุมกายนะ นั่นคือจิตให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะ ปัจจุบันทำอะไรต้องรู้ตัวนะ อย่าเหม่อลอยนะ นั่นคือการสำรวมอินทรีย์ สำรวมจิตอยู่กับกายนะ หลักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ และถ้าคนฝึกอย่างนี้เรื่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ คนนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสูงมากนะ เป็นความสมบูรณ์ความพร้อมในสติสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวรอบคอบ คนนั้นจะรู้จักการแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดี โดยอัตโนมัติ เพราะสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่คอยเฝ้าประตู กันคนร้ายไม่ให้เข้าเมือง <coughs> อนุญาตคนดีให้เข้าเมืองได้นะ สติจะเป็นตัวแยกแยะ โยมปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย แหม คนนี้พูดไม่ถูกหูเลย ไปด่ามันซะหน่อยนะ แต่เราก็มาคิด การพูดคำหยาบไม่ดี การด่าว่าไม่ดีนะ พุทธเจ้าสอนสัมมาวาจา ไม่พูดโกหก คำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ไม่ทำดีกว่า นี่เพียรเผากิเลสแล้วนะเนี่ยนะ จิตมันปรุงแต่งขึ้นมา อยากไปทำร้ายเขา ไม่ทำ อยากไปพูดประทุษร้ายเขา ไม่พูดนะ ไม่ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากนะ พุทธเจ้าบอกใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันนะ ด่าว่ากัน ทำร้ายกันทางวาจา อย่างนี้ นั้นเราคิดอกุศลอะไรขึ้นมาเราละ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ โยมจะเป็นคนที่มีปัญญามาก นี่วิธีง่ายๆเลย สำรวมอินทรีย์ให้ได้ และถ้าเราทำได้เนี่ย เราจะเป็นผู้ที่เลิศในความเป็นฆราวาส